ผีถ้วยแก้วโบราณ มีความเชื่อหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในบ้านเรามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ความเชื่อที่ว่ามีบางสิ่งที่พร้อมจะมาตอบคำถามของมนุษย์ผ่านถ้วยแก้วเพียงใบเดียว ถ้วยแก้วที่เมื่อคว่ำลงบนกระดาษแล้วเรียกชื่อมัน มันก็จะมา ครั้งหนึ่งในภาคเหนือกว่า 70 ปีก่อน มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่อยู่ลึกในป่า และในหมู่บ้านนั้นมีชายหนุ่มชื่อคำปัน คำปันเป็นลูกชายคนโตของชายคนหนึ่งที่เสียชีวิตอย่างมีปริศนา ทุกคนบอกว่าเขาตายด้วยโรค แต่คำปันไม่เคยเชื่อ เพราะคืนก่อนพ่อเขาตาย เขาจำได้ ได้ยินเสียงทะเลาะกันในลานบ้าน มีเสียงขูดเก้าอี้ มีเสียงด่าทอ มีเสียงผู้ชายสองคน และหลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบ เหมือนถูกตัดให้ดับไปเฉยๆ พ่อของเขาตาย ชาวคนทั้งบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นโรคหัวใจ แต่คำปันรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดา เขาพยายามถาม แต่ไม่มีใครตอบ จนวันหนึ่งเขาได้ยินจากคนเฒ่าคนแก่ที่กำลังคุยกันใต้ถุนบ้านว่า หลังพ่อเขาตาย บ้านนี้มีเงาตัวหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่างทุกคืน เหมือนรออะไรบางอย่าง ความอยากรู้อยากเห็น บวกกับความคาใจทำให้คำปันตัดสินใจทำสิ่งที่เด็กยุคนั้นไม่ควรทำ เขาชักชวนเพื่อนอีกสองคนมาร่วมพิธีผีถ้วยแก้ว เขาสาบานว่าต้องรู้ให้ได้ว่าพ่อเขาตายเพราะอะไร ค่ำวันหนึ่ง พวกเขาแอบไปที่กระต๊อบเก่าหลังหมู่บ้าน จุดตะเกียง แขวนผ้าดำบังลม แล้วเริ่มพิธี พวกเขาวางถ้วยแก้วธรรมดาธรรมดาที่บ้านใช้ดื่มน้ำทุกวัน คว่ำลงบนกระดาษวงกลมที่เขียนตัวอักษรไทย พร้อมคำว่าใช่ ไม่ใช่ และกลับอยู่ด้านล่าง กลิ่นธูปลอยคลุ้งไปทั่วคอหีบอับชื้น ควันพุ่งช้าๆ เหมือนมีมือมาดึงไว้ไม่ให้ลอยขึ้นเร็วเกินไป พวกเขาวางนิ้วแตะก้นแก้วเบาๆ แล้วเริ่มเชิญดวงวิญญาณตามที่ผู้เฒ่าสอนมา เชิญไปเรื่อยๆ อยู่พักใหญ่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเพื่อนของเขาบอกให้หยุด เพราะรู้สึกขนลุกตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แต่คำปันกลับบอกให้ทำต่อ อยู่ๆ วูบลมก็มาปะทะผนังไม้ เหมือนมีคนเดินผ่านหน้าประตู ทั้งที่ไม่ได้มีใครอยู่ตรงนั้น คำปันมองเพื่อน เพื่อนมองเขา ไม่มีใครพูดอะไร แต่ถ้วยบนกระดาษกลับค่อยๆ สั่น และขยับไปทีละตัว สะกดเป็นคำว่า มาแล้ว เพื่อนคนหนึ่งร้องอุทานแล้วปล่อยมือออกทันที แต่มือถ้วยยังคงเคลื่อนต่อ คำปันถามทันทีว่า พ่อ ใช่พ่อหรือเปล่า ถ้วยแก้วเลื่อนไปที่คำว่าใช่ แล้วหยุดนิ่งอยู่พักหนึ่ง เหมือนรอคำถามต่อไป คำถามแรก ๆ เป็นเรื่องที่มีแต่คนในบ้านรู้ และมันตอบถูกทุกข้อ จนเพื่อนเริ่มหน้าซีด คำปันเริ่มเชื่อ และนั่นคือจุดที่ทุกอย่างผิดพลาด คำปันถามคำถามที่ไม่ควรถาม พ่อถูกฆ่า ใช่ไหม ถ้วยแก้วสั่นแรงขึ้นจนได้ยินเสียงขูดโต๊ะ แล้วมันไปหยุดที่คำว่าใช่ ตามด้วยการสะกดตัวอักษรทีละตัว คน ใกล้ ตัว เพื่อนเริ่มร้องบอกให้หยุด บอกว่าเขาเคยได้ยินว่าผีไม่ให้ถามเรื่องนี้ แต่คำปันไม่ฟัง เขายิ่งอยากรู้ เขาถามต่อว่า ใครฆ่า ควันธูปพุ่งแรงขึ้นจนเหมือนจะหมอดเทียน ถ้วยแก้วหมุนเป็นวงเหมือนมีคนจับเขย่า แล้วสะกดชื่อช้าๆ ตัวต่อตัว อา ของ เจ้า อาของเขาเอง และในคืนนั้น อาของคำปันนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนในบ้านติดกัน ทันทีที่สะกดจบ เสียงธูปหักเป็นสองท่อนเปรี้ยงเดียวเท่านั้น ตะเกียงล้มไฟดับหมด ถ้วยพุ่งไปยังคำว่ากลับ แล้วหยุดเหมือนถูกตัดขาด ทุกอย่างเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง รุ่งเช้า อาของคำปันหายไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ไปไหน จน 3 วันต่อมา พบศพเขานอนอยู่บนพื้นป่าลึก รอยเชือกรัดคอแน่นจนเลือดซึม เหมือนคนที่ล้มลงเอง แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยหวาดกลัว เหมือนเห็นอะไรบางอย่างก่อนตาย หลังเหตุการณ์นั้น ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าเล่นผีถ้วยแก้วอีกเลย ไม่แม้แต่คำปัน เขาไม่เคยพูดเรื่องนั้นกับใครอีกจนกระทั่งวันที่เขาเองก็เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ 10 ปีก่อน ไม่มีพิธี ไม่มีคำอธิบาย ทุกอย่างเงียบเหมือนคืนที่พ่อเขาตาย ผู้เฒ่าคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่า ของบางอย่างเราเป็นคนเรียกมันมาเอง แต่ไม่มีใครบอกว่ามันจะกลับไปตอนไหน และมันจะพาอะไรกลับไปด้วยหรือเปล่า